ครับผมสวัสดีครับร้านยีนคาร์บอนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ มิว เอ็กซ์ นะครับ ตัว Active นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้นะครับ จัดทรงลงล้อมาแล้วนะครับ มาติดตั้งนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ เป็นผ้าลายสองนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นงาน pure คาร์บอนนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ ตัวงานครอบนะครับ ของทางร้านเรานะครับ เป็นผ้าลายสองนะครับ ผมไปชมนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ งานคาร์บอนนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ที่ร้านเราได้นะครับ ขอบคุณครับ